ดีนะคะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 17 นะคะ 17 ธันวาคม พศ 2566 นะคะสำหรับใครที่ติดตามตัวเลขแนวทางของอาจารย์นะคะสำหรับงวดวันที่ 16 ธันวาคมนะคะ ตัวเลขก็เข้ารูด 7 นะคะ เมื่อวานอาจารย์ได้ปล่อยไปแล้วนะคะ ปล่อยไปแล้วก็ซื้ออะไรก็ได้ให้มี 4 เมื่อวาน 42 ปล่อยมาแล้วนะคะ แล้วก็ได้ยินนิดนึงอาจารย์บอกว่าน่าจะมี 45 ด้วย เดี๋ยวยังไงรอลุ้นกันนะคะว่า อาจารย์จะให้ตัวไหนนะคะ ตอนนี้หลายท่านเดินทางมาที่ตำหนักของอาจารย์อยู่ที่บ้านโนนสามัคคีตำบลนามนอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะท่านไหนที่อยากเป็นเพื่อนนะคะทักแชท add ไลน์ add มาได้เลยนะคะ ST3251 นะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC แฟนช่องทาง YouTube นะครับบุญธรรมนำโชคครับ ตอนนี้อาจารย์มาถึงแล้วนะครับ รอบแบบหนึ่งนะครับสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยของอาจารย์นอตตี้นะครับ อาจารย์นอตตี้ก็จะให้ชุดเต็มนะครับเด้อรอแป๊บหนึ่งนะครับ
โอ้ FC มาหลายพี่น้องคะ
วันนี้เป็นวันที่ 17 นะครับ
ใครยังไม่เคยมานะคะ ก็เดินทางมาได้นะคะ ที่ตำหนักของอาจารย์นะคะ
วันที่ 17
อยู่ที่บ้านโนนสามัคคีตำบลนามนอำเภอนามนนะคะ จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ
วันนี้อาจารย์นอตตี้จะให้ชุดเต็มนะครับ
สวัสดีค่ะ
คนหลายคือเก่านะครับเพียงแค่บ่แน่นนะครับ ก็ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับงวดเมื่อกี้นะครับถามว่าเขาบ่เขาแค่เลขรูดครับ7มา2ตัวแต่บ่มีประโยชน์เลยนะครับ เพราะว่าเขาจอบ่แตกนะครับ ตัวที่เขาให้มี76เนาะเป็นตัวเด่น71จังซี่มันออก7หางสิลางกระแทนที่จะเป็น9หายเฮาเนาะมันเป็นออก8หานะครับเนาะถามว่ามันเข่าบ่ก็เข่าคำที่ผมบอกว่าซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี7นั่นแหละผมก็ว่าอยู่ทุกมือเด้อาจารย์ถึงลอตเตอรี่75ใบผมก็ไม่ได้คืนพ่อ75ผมดอกนะครับ7มันมาจากตัวมันมาจาก2ตัวแต่ว่ามันบ่มีประโยชน์ปานใดจะดีก็บ่เข้าครับก็ดีก็บ่มี7เลยคือยังงวด0ล้านเปอร์เซ็นต์นะคนก็เลยด่าอยู่ครึ่งนึงนะครับบ่ได้ด่าเต็มเพราะว่ามันก็ไปคล้องจอกับครับนิวผมว่าซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี7เนาะครับเนาะผู้ใดรูดผู้ใดวิ่งผู้ใดมาก7หยังก็สิได้ไปงวดนี้งวดเมื่อกี้ขอเสียคือผมบ่ฝันเลยแต่งวดนี้ผมฝันดีนะครับแต่เลขงวดหน้านี่ผมปล่อยไปหลายคนถามว่า อาจารย์อย่าปล่อยเร็วไหลมันอั้นผมบอกตรงๆจะปล่อยซาปล่อยเร็วมันจะอั้นครับ เจ้ามือเขาก็นั่งจอบเขาทุกมือคือกัน เจ้ามือเองเห็นก่อนเขาอีก
ค่ะ
เนี่ยเดี๋ยวนี้เขาหู้แล้วว่าเขาติปล่อยเลขหยังนะครับเนี่ยเจ้ามือเขาก็จอบคือกันแล้วมีไผเห็นมีโศกอยู่บ่ครับอยู่นี่โอ้แล้วแต่ดวงเนาะเห็นบ่ครับ ผู้ใดรูดผู้ใดวิ่ง เอาเจ็ดผมไปแล่นน่ะถือทุกคนครับ
แล่น
สถิติเลขวิ่งเฮานะครับ12งวดเราเข้าไป11งวดเราหลุดงวดเดียวก็คือ0ล้านเปอร์เซ็นต์1พฤศจิกายนนะครับงวดนั่นแหละถือด้าว่าเป็นหมาเนาะพระเจ้าด้านศูนย์พ่อมึงบอกแม่งวดนะ งวดนั้นน่ะถึงด่าครับเพราะว่ามันบ่มาเลยแต่งวดนี้เขาด่าก็ด่าได้ครึ่งนึงเพราะผมบอกว่าซื้อหยังก็ได้ให้มีเจ็ดมันมาอยู่ครึ่งนึงนะเจ็ดแต่เขาจะไปดีใจก็ดีใจว่าบ่เต็มที่เมื่อวานลุกขึ้นนะเด้ เจ็ด
เตรียมแล้วเนาะ
5 7โอ้นั่งลงคือเก่าครับ ดีใจว่าได้ แต่กะสถิติก็12งวดเข้าไป11แต่เราจะไม่ได้นับ12 13เรานับเป็นงวดเมื่อกี้เป็นงวดที่3เขากลับมาเขาคือ16พฤศจิกาที่เขารูดศูนย์ 1ท่านบ้านเนี่ยเขาดังครับกี่ครั้งเพราะว่าเขาเข่า91กับ97บนล่างเนาะครับเป็นงวดที่2งวดเมื่อกี้เขา7เขากับเขาเป็นงวดที่3ก็คือเลขรูดงวดนี้จะเป็นงวดที่4นะครับคือจังว่าครับ เลขมีเขามีหลุดแล้วถ้างวดเมื่อกี้นะผู้ใดติดตามไล่สดผมจะบอกให้เบาเด้ งวดเมื่อกี้ถ้าผู้ใดมาสำนักผมบอกว่างวดนี้เราอย่าเล่นหนักนะเพราะว่า คนที่ด่าผมอ่ะมันตามน้ำไหล แล้วคนซื้อน้ำไหลเขาจะบ่ถือเพราะว่าหยังผมบอกผู้ไว้ว่า ขันซุ่มนี่มันด่าผมซื้อน้ำนี่ผมไม่ให้ถือรถเพราะว่าผมว่ามากอะนะ เพราะว่าคนจริงนี่เขาบ่ถือเขากับบ่ด่าเด้เขาก็เล่นเนี่ยคือยังเฮานี่แหละ บ่ถือก็จะถือบ่ถือมากคือเก่า เตรียมสำนักสาบลาบคือเก่าครับ
<laughs> เต็มสำนักทราบลาบนะคะ
นะครับ
แม่นความอาจารย์นะคะท่านผู้ชม
ผู้ลังคนนี่เป็นยังซี่ งวดผมเข่า91บ่ซื้อดอกงวดไหนผมบ่เข่าซื้อรถ
<laughs>
เนี่ยดวงบ่มี นะครับเดี๋ยวมื้อนี้ก็จะเปิดดวงให้มันจะเป็นจังซี่เด้งวด91ผมเข่าบนล่างนี่ บ่ได้ซื้อเห็นอยู่ แต่งวดนี้ซื้อเต็มๆบ่ถือซ้ำ
กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะท่านผู้ชม
ก็จะมีครับมันจะมีอยู่จังซี่
คนมาสับลาบคือเก่าพี่น้องมาเนี่ย
มื้อนี้ก็จะปล่อยทั้งฝันปล่อยทั้งเลข ที่ผมปล่อยไปมื้อนี้เขาถือว่าเป็นกลุ่ม VIP ที่ได้ก่อนเพื่อนเลย เขาจะได้ก่อนหมู่เขาลอตเตอรี่เมื่อกี้ผมก็หยิบให้พี่น้องหมดแล้วล่ะ
มีไปหมดแล้วบ่อาจารย์
นะครับกะ ผมปล่อยไปงวดนี้ก็จะเป็นงวดที่4เนาะเราจะนับงวด4งวดเมื่อกี้ผมบอกว่าจะให้คนซาฮอดดาวผู้โตผมไปบ่ฮอดน้ำมันเหมือนก่อน นะครับเดี๋ยวอันเติมน้ำมันใหม่ก่อนงวดนี้ก็สิไปใหม่นะครับ ก็ดีอยู่ที่ปูยังให้7มาอยู่ นะครับ7กับมาทั้ง2ตัวก็ยังอุ่นใจอยู่ว่าเฮ้ย ก็ยังมาอยู่อ่ะดีก็บ่มี7เลยมันสิถือได้อีกนะครับ ก็คือยังว่าปูคัดคนงวดเมื่อกี้ผมจะบอกเลยว่าเฮาบ่ต้องเล่นหนักดอกเพราะว่า คนมันตามไหลมันดังคล้ายๆงวด0 ล้านเปอร์เซ็นต์เลยแต่ว่า0 ล้านเปอร์เซ็นต์เราหลุดแต่งวดนี้เราไม่หลุด กะปูคัดคนนี่ปูสิให้เฮาอยู่ดอกเพราะว่าหยังจักถือเลขบ่ถือเฮาก็มาคือเก่าผู้ลางคนบ่ถือเพิ่นบ่มาเด้นะครับเนาะกะ เบ้าเอาฝันก่อนไหม อ่ะเบ้าเรื่องฝันก่อนเนาะครับก่อนจะบอกตัวเลข
เป็นความฝันอาจารย์นะคะท่านผู้ชม
นะครับแต่เฮามานี่เฮาจะสังเกตเห็นรูปปั้นแม่ยิ่งอยู่หน้าสำนักจะอยู่หน้าสำนักคุณละมองห้องกระจกนะครับเฮาถามว่าเป็นไผ
วันนี้อาจารย์ฝันนะคะท่านผู้ชม
นั่นคือเจ้าภาพใหญ่พี่สาวผมพี่น้อยวรรณภาเราเสียชีวิตแล้วมื้อนี้เป็นมื้อเผาของเราเมื่อ4 ปีที่แล้วนะครับเนาะแล้วกะ เราเป็นคนมอบเงินปัจจัยก้อนแรกให้ผมซื้อที่สร้างสำนักแล้วก็บริจาคมากกว่า40 ล้านนะครับแล้วก็จังได้มีสำนักมื้อนี้แต่มื้อนี้เราเสียชีวิตแล้วตอนเราเสียชีวิตเราเสียเมื่อ4 ปีที่แล้วด้วยวัย46 ปี นะครับเนาะ น่านมาแล้ว เหมือนงวดก่อนผมบอกว่าอะไรซื้ออาจารย์ถึงลอตเตอรี่75ใบ ผมบอกอยู่ทุกมือแต่เจ้าของมันว่าซื้อได้75นะครับบัดที่นี่ มือคืน ว่างสีแจ้งพี่น้อยมันมาเข้าฝัน เข้าฝันแล้วผมก็เลยเปิดเฟซขึ้นวันนี้ในอดีตเอ้า มือเผาเล่าตัวนี้ จนผมไห้น้ำเรามาบอกว่างสิเมื่อคืนนี่มันก็จะเป็นเตียง เราก็นอนอยู่กับสามีเราผมก็อยู่ข้างๆแต่ก็มีคนมาเฝ้าเราก็ยกมือให้ผมจังสิ
สี่
แต่เราในฝันเราบอกว่าชีพจรเราเต้นแค่ทีเทือกำลังสีดับไปครับเราก็ว่าชี ผมก็เลยเอ้าแล้วผมก็ย่างไปหาเราแล้วเราก็เสียชีวิตอีกครั้งในฝัน ในฝันเราตายอีกเทือนึงไหม
ตายสอง
แต่เรายกมือวางที่
ก็เป็น 42
ซีนี่เราไม่ได้บอกว่าเลขออกซีได้เราบอกว่าหัวใจเราเต้นแค่ทีเทือตอนนี้
402 พี่น้องเจ๊ตังตีไว้ขนาดเลย
กะเป็นการยืนยันนะแต่ว่าซีงวดนี้มีซีครับ
สี่มีนะคะ
คิดว่างวดนี้นะซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีสี่เลย
40 ก็มี 442 ก็มีนะคะ
ซึ่งเป็นการยืนยันว่าซีนี่
อันนี้คือแอดก็คิดว่านะคะท่านผู้ชม
เริ่มเด่นแล้ว แต่อายุเราหนึ่งคือ46 45ย่าง46แต่ฝันเห็นคนตายก็ต้องมี เขาจะไปย่างอย่างว่า460ก็ได้เนาะจะไปย่างอย่างเนาะ เนี่ย40มันนี่เขาก็สามารถซื้อได้ผมก็เลยมองว่าแล้วพี่น้อยเนี่ยเป็นคนที่อยากให้ผมมีวันนี้อยู่แล้วแล้วมื้อนี้ที่มันแปลกคือเปิดเฟซบุ๊กขึ้นมื้อเผาเล่าแหม่มื้อนี้มื้อ4 ปีที่แล้ว อยู่ซื้อไปฝันมันก็เป็นไปว่าได้ครับที่จะอยู่ซื้อไปฝันฮอดกันนะครับเนาะ กะ ปล่อยไปเลย30 ธันวานะครับซื้ออะไรก็เลขมีเข้ามีหลุดอาจารย์พูดก่อนซึ่งไม่มีใครรู้ว่าออกตัวไหนนะครับเนาะเป็นเพียงแนวทาง เป็นเพียงการเดาว่าทายว่าเท่านั้น30 ธันวาซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี4นะครับ บันทึกคลิปไว้เด้อ4อะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวนึกก่อน42
42
45
45
25 แล้วก็40ครับ
25 40
ฟังอีกครั้ง42
42
45 25แล้วก็ 40ครับ
45 25 40ค่ะ
3ตัวมี420เดี๋ยวมี 425กับ420
420 425 420
ครับ ส่วนตัวหนึ่งที่ผมจะไม่เขียนลงให้มันดังก็คือ450ตัวที่3ผมจะไม่เขียนลง
450
แต่ผมบอกไว้ไผมาสำนักผมก็ยังสิบอกตัวนี้นะครับ
เฮงๆรวยๆนะคะ
ส่วนอันอายุพี่น้อยมันบ่ได้อาจจะบ่ได้มีในชุดเนาะ เราก็เหมือนคำเดิมครับซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีซีผู้ใดมักซีหยังก็ซื้อได้เหมือนล่ะมักซีเก้าก็บ่ได้ว่ากันซีเอสซีหยังได้เหมือนกับแค่ติดซีคืองวดเมื่อกี้ล่ะบอกว่าซื้อหยังก็ได้ให้มี7ให้เขาคิดยังซี่เลขอาจารย์นี่มันจะแม่นตัวเดียวไว้ก่อนนะครับเนาะเช่นปล่อยเลขวิ่งไปเนี่ยโอกาสพลาดนี่มันหน่อยมากนะครับ มันจะหลุดแค่งวดเดียวคืองวดอัน0 ล้านเปอร์เซ็นต์แต่งวดนี้4-5 แสนเปอร์เซ็นต์พอได้ครับเด้อ บ่กล้าเอาล้านนะเด้องวดใดว่าล้านน่ะมันบ่มานะครับเนาะ
สี่ห้าบ่มีบ่จ้ะ
มีครับแม่มี 42 45 25แล้วก็40มักที่สุดเลยก็คือ40ผมอ่ะ
45ใช่ไหม
เพราะว่าผมมัก40ผมฝันเห็นพี่น้อยแล้วยกจังซี่คนตายกับ0อายุเรา46แต่ว่าผมสิซื้อ40 นะครับ4004คาดว่าอันอีกแน่นอน แต่ว่าอันเขาปล่อยเร็วก็ดีครับไปหาซื้อลอตเตอรี่หาถึงรางวัลที่หนึ่ง เพราะว่ากันเขาถึงงวดนี้เขามีเงินโอ้เข้าดาวเลยเด้ หาได้แห่น้ำกันใจปีใหม่ นะครับก็งวดนี้จะเป็นงวดที่4นะเข้ามาแล้ว3งวดนะสำหรับเลขรูดนะครับ ส่วนเลขธูป ผมจุดก่อนผมให้เลขจุดกันเลขธูปมาตรงกันอีกเนี่ยเขาจังสิอัดได้คือยังงวด91งวด91น่ะปล่อยเลขไปกับ91จุดธูปก็ได้91มันก็ฝันเห็นหมูก็ซื้อกุ้งมันก็เลย ไปง่ายแต่งวดนี้เนี่ยพี่น้อยยกจังซี่น่ะมันนี่ตีแต่คนตายกับศูนย์เท่ากับตอนในฝันเราตายรอบที่2นะครับ แต่มันจะอ่านมาผมว่ากระแสลดลงน่าจะไม่อั้นเยอะนะครับแต่ว่า บ่ค่อยลดตอนไหน มีไผเคยมาสำนักแน่ครับอยู่นี่หรือว่าหนาไม่เหมือนเลยโอ้ นะครับว่าถือกับมาคือเก่าด้วยนะ แต่ว่าก็เคยถือน้ำอยู่เป็นบ่ครับ
ก็สวัสดี FC นะคะแฟนคลับแฟนช่องอีกครั้งนะคะก็
ถ้าผู้ใดถือเลขงวดนี้ปีใหม่มาแห่น้ำกันเด้อนะครับ
เป็นความฝันของอาจารย์น็อตนะคะท่านผู้ชม ก็อาจารย์ก็ปล่อยต่องวดแล้วด้วยนะคะ
ก็ ดีใจอยู่
สิได้มาอยู่ปีใหม่ ไอได้มาเด้ออาจารย์เอ้ย
อาชีพไปว่าคนหลายผมก็ดีใจครับ
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีโชคลาภนะคะขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ค่ะ
บวกมือใส่กล้องหน่อยนะครับ โอ้ดีครับถ่ายไว้นะครับเผื่อปีใหม่มีคนถูกรางวัลที่หนึ่งเด้อ
โบกมือโบกมือค่ะท่านผู้ชมอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะคะ
ก็ถามว่าอาจารย์ดีใจว่าอาจารย์ก็ดีใจอยู่เพราะว่า เลขเขาจะเข้าตรงหรือว่าเข้าคนกับมาให้กำลังใจอยู่นะครับก็คือยังคำผมบอกแหละถ้าผมยังมีลมหายใจทุกคนจะต้องหายจนนะครับผมก็บอกไว้แล้วนะครับเนาะ งวดนี้ผมก็จะแก้บนให้ปูคือเก่าผมก็จะถวายผลไม้คือเก่านะครับแต่งวดนี้